สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวช่องผมช่องเพื่อนผมนะฮะ เขาชื่อว่า มีมีเกมส์นะครับผม ซึ่งก็อย่าลืมฝากไปติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นด้วยก็สามารถแอดมาได้นะครับผม เดี๋ยวจะทั้งเล่นทั้งพูดคุย เดี๋ยวผมจะเปิดคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับผม หรือก็อาจจะไม่ได้เปิดนะฮะ เพราะว่าผมยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะ ถ้าผมจะทำคลิปก็รอดูนะฮะผม ว่าผมจะได้เล่นตัวอะไรบ้าง ถึงเวลาเล่นแล้ว แต่ตอนนี้ผมเหนื่อยนะ ผมถ่ายคลิปแบบมันจะมีการตั้งค่าของการอัดคลิปไว้ในเครื่องเองนะครับ ซึ่งไม่ได้โหลดแอป ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่มีเสียงนะฮะ ผมเลยต้องมาอัดเสียงเองเนี่ย แล้วตอนนี้หิวด้วย กลัวไอ้เข้มันงาบแฮะ ว้าว โอ้ ผมเจอเหยื่อแล้วสินะ แม่นายจะมาฆ่าฉันในเวลาเรียบ เรียบ เรียบ เรียบแน่ โอ้ no peace โอเค โอเค ใครที่กลัวนะฮะ กลัวตายนะฮะ ก็จะไม่ฆ่าอย่างนี้แหละ ไม่ว่าผมจะหิวก็แล้วตาม ก็ตามนะครับผม ก็แล้วตาม <laughs> ไม่ได้ฆ่าเขาไปก็ต่อ <laughs>